สวัสดีค่ะ Topsib เบียน การออกแบบสิ่งต่างๆรอบตัวถือเป็นเรื่องดี เนื่องจากทำให้ชีวิตคนในสังคมสะดวกมากขึ้น แต่บางทีก็ไม่เข้าใจว่าคนทำเขาคิดอะไรอยู่ เพราะหลายไอเดียที่ออกแบบมาไม่รู้ว่าตั้งใจให้สบายขึ้น หรือลำบากกว่าเดิมกันแน่ ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละงานจะพลาดมาก จะไม่น่าให้อภัยกันแค่ไหน เลนจักรยานนอกกรอบ การสร้างเลนจักรยานแยกออกจากถนนหลักนั้นเป็นเรื่องที่ดี ทำให้ผู้ขี่รู้สึกถึงความปลอดภัยกว่าที่เคย แต่ถ้าเป็นเลนดังต่อไปนี้ คาดว่าคนใช้งานคงจะยกนิ้วอื่นที่ไม่ใช่นิ้วโป้งให้ เพราะมีพื้นที่นิดเดียวพอให้แมวเดิน แถมยังไม่มีขอบกั้นอีกต่างหาก นอกจากจะสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ใช้ถนนเลนน้อยแล้ว ยังเป็นการท้าทายด้วยว่าส่งตัวไม่ดีมีตกนะจ๊ะ งานนี้ใครกล้าก็ไปลองดูนะ แต่เราขอบายก่อนละจ้า ประตูบ้านปลอดภัยที่สุด แต่ละบ้านจำเป็นต้องมีประตูเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ จากภายนอก อย่างเช่นบ้านหลังนี้ที่ซื้อประตูรั้วหน้าบ้านมาอย่างดี ดูยังไงยังไงก็ปลอดภัยจากหัวขโมยล้านเปอร์เซ็นต์ จะติดอยู่นิดหนึ่งก็ตรงที่รั้วของบ้านดันไม่สัมพันธ์กับประตู ทั้งเตี้ยและโล่งจนเห็นภายในบ้านเกือบหมด เรียกดีว่าขโมยมาเจออาจจะยิ้มอ่อน ไม่ต้องทำอะไรก็เข้าบ้านได้สบาย ถ้าจะฟังก์ชันดีสบายใจจนขนาดนี้ ถอดประตูทิ้งไปเลยก็ได้มั้ง เล่นเสียวสำหรับคนนั่งวีลแชร์ การออกแบบที่ดีจะต้องคำนึงถึงการใช้งานของทุกคน รวมไปถึงบุคคลพิเศษต่างๆด้วย เราจึงมักเห็นพื้นที่และสัญลักษณ์คนนั่งวีลแชร์อยู่ตามที่ต่างๆมากมาย แต่ถ้าเป็นบันไดสูงๆแบบที่เห็นในรูป เป็นใครก็ต้องคิดกันบ้างแล้วว่า นี่มันอะไรกันคะ ขนาดคนธรรมดายังไม่กล้า แล้วคนนั่งวีลแชร์ใช้แล้วจะรอดชีวิตกันไหม เพ้อถลายลงมาแล้วข้าจะชี้ฟ้าหน้าทิ่มดินหรือเปล่า ไม่รู้ว่างานนี้คนออกแบบกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ถ้ากาดทำเอาฮาก็ถือว่าผ่านนะคะ ที่จอดจักรยานแคบเกินไป ดีไซน์ของจุดจอดจักรยานในปัจจุบันมีการออกแบบให้ใช้งานง่าย และปลอดภัยจากหัวขโมยมากขึ้น รวมไปถึงหน้าตาต้องดูดีมีระดับด้วย ยกเว้นของที่นี่ คาดว่าดีไซเนอร์คงอยากได้จุดจอดแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร แต่สงสัยตอนทำจะลืมวัดขนาด เลยทำให้ช่องสำหรับล็อกล้อแคบเกินไป ดันยังไงก็ไม่เข้า ทำเอาผู้ใช้งานแต่ละคนเป็นงง แถมยังกังวลใจมากกว่าเดิม จอดทิ้งไว้เฉยๆก็เสี่ยงโดนขโมย เฮ้อ สรุปแล้วมันทำให้สบายขึ้น หรือลำบากกว่าเดิมกันแน่นะ บันไดขึ้นดาดฟ้า การดีไซน์บันไดในแต่ละที่ให้โดดเด่นและสวยงามนั้น นักออกแบบอาจต้องใช้ลูกเล่นต่างๆ เข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มจุดเด่นให้กับทางเดิน แต่ก็ต้องคำนวณความเป็นไปได้ในการเดินผ่านทางให้ดีๆ ไม่งั้นดีไซน์สุดเจ๋ง อาจจะเจ๊งบงได้อย่างในรูปนี้เป็นต้น ที่เล่นใช้กระจกกั้นสดิบดี แต่พื้นที่มีอยู่ติดเดียว ไม่รู้ว่าทำให้คนหรือหนูวิ่งผ่านกันแน่ ก็พอเข้าใจแล้วว่าพื้นที่จำกัด และอยากให้เป็นสัดส่วนมากขึ้น ถ้าจะทำแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ปล่อยไว้เหมือนเดิมน่าจะดีกว่า บันไดไปไหนก็ได้ ยกเว้นห้องพัก เราคงรู้ดีว่าโฮสเทลมักมีพื้นที่จำกัด แต่ถ้าจะทำแบบนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์เช่นกัน ลำพังแค่บันไดเฉยๆ ก็ก้าวขาขึ้นลำบากอยู่แล้ว พอมองขึ้นไปด้านบน เอาเฮ้ย ชั้นบนกลายเป็นกำแพงเรียบๆซะงั้น ขณะที่ด้านข้างเป็นประตูเข้าห้องอะไรสักอย่าง คาดว่าคงตั้งใจออกแบบไม้ขึ้นบันไดแล้วถึงห้องเลย ซึ่งตอนขึ้นไปก็ยังโอเคไง ถ้าเผลอเปิดประตูก้าวออกมา แล้วลืมว่าด้านล่างเป็นบันไดแล้วก็ ได้กลิ้งตกลงไปนอนหงายเก๋งแน่ๆ ใครนะ มันช่างคิด คนนะไม่ใช่สไปเดอร์แมน จะได้สนุกกับการปีนป่ายขึ้นห้อง ป้ายห้ามเลี้ยวทุกทิศทาง ถนนที่ดีจะต้องมีป้ายจราจรในการบอกทางชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ห้ามเลี้ยว หรือขับไปในทิศทางต่างๆ แต่สำหรับป้ายนี้ คนที่เห็นอาจจะต้องถามว่า ใครเข้าฝันนักออกแบบกันคะ เพราะเล่นห้ามมันซะทุกอย่าง จะเลี้ยวซ้าย ขวา เดินหน้า ถอยหลัง ก็ทำไม่ได้ รู้นะว่าอยากให้หยุดรถ แต่ถ้าจะล็อกทุกเส้นทางแบบนี้ ใครไม่สับสนบ้างก็ให้มารู้ไป ติดสปริงเกอร์หน้าตู้ควบคุมไฟฟ้า การรดน้ำสนามหญ้าหรือต้นไม้ด้วยสปริงเกอร์ฉีดน้ำ นอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกแล้ว ยังควบคุมทิศทางในการฉีดน้ำได้ด้วย ดังนั้นตำแหน่งการวางสปริงเกอร์ในแต่ละจุด จะต้องดูว่าน้ำจะถูกฉีดไปในทางไหนกันบ้าง ไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบในรูปนี้ที่สปริงเกอร์ฉีดไปยังตู้ควบคุมไฟฟ้าแรงสูง โชคดีที่ประตูปิดอยู่ เลยทำให้น้ำไม่กระเด็นไปยังตัวเครื่อง เพราะถ้าเปิดอยู่แล้วก็ตัวใครตัวมันเลยนะคราวนี้ ห้องน้ำต่างระดับ การออกแบบห้องน้ำให้เข้ากับขนาดบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะบ้านที่ไหนที่มีพื้นที่จำกัดมากๆ ถ้าเป็นแบบห้องน้ำตามภาพที่เป็นบันไดทอดยาวลงไปด้านล่าง อ่างล้างมืออยู่จุดหนึ่ง ชักโครกอยู่ไกลแสนไกล ก็ขอให้ไม่มีห้องน้ำดีกว่าไหม ไม่รู้ว่าตอนนั้นคนทำไอเดียล้ำเกินไป หรือแก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากให้ชีวิตลำบากเกินไป แนะนำว่ารื้อทำใหม่เถอะค่ะ ช่องแคบเข้าห้อง อีกหนึ่งความท้าทายของดีไซเนอร์ ที่ต้องออกแบบทุกฟังก์ชันให้จบครบในพื้นที่เดียว ตามคำสั่งของลูกค้า จนกระทั่งเห็นห้องนอนนี้ ก็ได้แต่คิดและสงสัยว่าใครเป็นคนออกแบบกันนะ ไม่คำนึงถึงคนใช้งานซะเลย ช่องทางเดินเล็กนิดเดียว จะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อทำตัวลีบๆ หรือไม่ก็ตะแคงข้างเท่านั้น หากเป็นคนตัวใหญ่แทบจะหมดสิทธิ์เข้า ให้ตายเถอะ งานนี้นึกไม่ออกเลยว่าจะทุบกำแพงทิ้ง หรือจะลดน้ำหนักเราเองดีนะ โอ้ยลำบากใจซะจริงๆ ก็ที่มันไม่พอ ซิงค์ล้างจานเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในห้องครัว แต่บางคนอาจจะมานึกได้หลังจากติดตั้งตู้ หรืออะไรต่างๆไปหมดแล้ว พอดีพื้นที่เหลือนิดเดียว งั้นขอแทรกไปเลยแล้วกัน ด้วยขนาดและพื้นที่ไม่เอื้ออำนวย สภาพเลยเป็นแบบที่เห็น จะบอกว่าล้ำก็ไม่ใช่ สวยหรือเปล่าก็ตอบไม่ถูก ไม่รู้ว่างานนี้ดีไซเนอร์คิดอะไรอยู่กันแน่ แต่เห็นแล้วรู้สึกขัดใจ อยากจะช่วยดันเข้าล็อกให้รู้แล้วรู้รอด เครื่องเป่ากระดาษทิชชู่ เวลาไปเข้าห้องน้ำตามห้างสรรพสินค้า เราคงเคยได้ใช้เจ้าเครื่องเป่ามือกันบ่อยๆ แค่ยื่นมือเปียกๆเข้าไปแป๊บเดียวก็แห้งทันใจ ด้วยความแรงของลม ดังนั้นเวลาติดตั้งก็ต้องดูกันนิดนึง ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นแบบในคลิปที่นักออกแบบติดตั้งเครื่องเป่ามือไว้เหนือถังขยะ พอใช้งานเท่านั้นแหละ ทิชชู่ปลิวลอยละลิ้วออกมานอกถัง นี่ถ้าแม่บ้านประจำห้องน้ำนี้มาเห็น คงอยากจะส่งของที่ระทึกไปให้คนทำเป็นการขอบคุณแน่ๆ ป้ายโฆษณาบอกทิศทางหมุนรอบตัว ปัจจุบันป้ายโฆษณาต่างๆ มีการนำเทคโนโลยีแปลกใหม่เข้ามาใช้ เพื่อไม่ให้ลูกค้ารู้สึกเบื่อหรือจำเจ แต่ถ้าใช้เทคนิคผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอน อย่างป้ายโฆษณาอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงนี้ มันเป็นป้ายที่ชี้ทางไปยังร้านอาหารที่อยู่ในระยะ ห้าสิบ เมตร แต่ด้วยความที่มันหมุนได้รอบทิศตลอดเวลา ใครเดินผ่านไปมาก็ต้องงงกันบ้างละว่า สรุปร้านอยู่ตรงไหนกันแน่ จะซ้ายขวาหน้าหลังก็เลือกเอาสักที่สิ ว่าแต่ใครเป็นคนออกแบบกันเนี่ย อยากรู้จริงๆว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ติดเครื่องซักผ้ายังไงให้ชีวิตลำบาก การวางเครื่องซักผ้าไว้ในบ้าน อาจจะยุ่งยากสำหรับใครที่มีพื้นที่ในบ้านจำกัด ดังนั้นจึงต้องหาวิธีใช้สอยพื้นที่ให้คุ้ม อย่างเช่นบ้านหลังนี้ที่ใช้วิธีฝังเครื่องซักผ้าเข้าไปในกำแพง ระหว่างสองห้อง โดยใช้ด้านหลังของเครื่องมาทำเป็นที่วางของในห้องน้ำ ตรงขอบตกแต่งด้วยอะไรสักอย่างคล้ายโฟม จะสวยก็ไม่ใช่ จะล้ำไปก็บอกไม่ถูก เอาจริงๆไอเดียนี้ก็ดีอยู่หรอกนะ แต่สภาพที่ได้มันแปลกเกินไปนะสิ อย่างนี้สินะที่เรียกว่า ดีแล้วแต่ยังดีไม่สุด โซฟาหน้าจัสตินบีเบอร์ สำหรับบางคนที่ชื่นชอบศิลปินมากๆ นอกจากรูป พวงกุญแจ หรือโปสเตอร์ อาจจะต้องถึงขั้นซื้อของใช้ที่มีรูปศิลปินสุดโปรดด้วย แต่มันจะดีมาก ถ้าดีไซเนอร์จะทำการบ้านเพิ่มอีกสักนิด อย่างเวลาสกรีนลายต่างๆบนเฟอร์นิเจอร์ ให้จัดวางรูปแบบดีๆนิดนึง ไม่งั้นสิ่งที่ได้ออกมา จะเหมือนกับโซฟาตัวนี้ จากรูปจัสตินบีเบอร์สุดหล่อที่ควรจะเห็นหน้าเต็มๆ กลายเป็นว่าเห็นได้แค่เฉพาะส่วน คิ้ว ตา จมูกปาก อยู่คนละที่อย่างกับเล่นต่อจิ๊กซอว์ หรือว่าจริงๆแล้ว เขาตั้งใจทำเพื่อให้แฟนคลับทายว่าชิ้นนี้เป็นหน้าใครกันแน่ ซื้อหนึ่งได้สอง เดี๋ยวนี้แพ็กเกจขนมขบเคี้ยวเริ่มเอาใจใส่กิน ด้วยการดีไซน์แพ็กเกจว่าซื้อหนึ่งครั้ง อาจจะได้กี่ชิ้นเท่าไหร่ก็ว่าไป อย่างเช่นช็อกโกแลตแท่งชื่อดังที่เราได้เห็นกันตอนนี้ บนห่อระบุเอาไว้ว่า หนึ่งชิ้นเท่ากับช็อกโกแลตสองแท่งเล็ก แต่พอลองเอามาเทียบกัน ปรากฏว่าแบบแยกแท่งยาวกว่าเยอะเลย ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักเท่ากันหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้ามองด้วยตาก็ถือว่าหลอกกันเห็นๆ ความลับใต้ถ้วยไอศกรีม เป็นธรรมดาของร้านไอศกรีมที่จะมีขนาดให้ลูกค้าเลือก บางคนชื่นชอบการกินไอศกรีมมากๆ ก็ต้องเลือกถ้วยใหญ่ที่สุดกันแน่นอน แต่ถ้าเป็นร้านนี้บอกเลยว่าทำลายใจคนซื้อมากๆ เพราะเขาดีไซน์ให้ถ้วยใหญ่ มีถ้วยอีกใบอยู่ในนั้น จะได้ไม่ต้องกดไอติมเยอะจนเกินไป ถือว่าเป็นการตลาดอีกรูปแบบหนึ่ง ที่อาจจะได้เสียงวิจารณ์จากลูกค้าไม่น้อยกันเลยทีเดียว เสาตาเหล่บนหน้าต่างรถบัส ภาพโฆษณาที่ดีนั้นจะต้องมีจุดเด่นที่น่าสนใจ แต่โฆษณาบางอย่างอาจจะต้องใช้พื้นที่ดีๆ และเหมาะสมสักหน่อย ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบภาพที่เราเห็น เปิดกระจกปุ๊บ ตาเหล่ปั๊บ เผลอๆถ้าเปิดสุดก็อาจจะหายไปได้ทั้งแถบ ไม่รู้คิดได้ไง นี่ขนาดตอนกลางวันยังน่าขนลุกเลย ถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วก็โกยอาแบบไม่ทันสั่งลาแน่นอน
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ